กบยางหรรษาน้าบอมสีเหลือง มาลองดูกันครับ แล้วก็ หมานครับ หมานครับ กบยางน้าบอม ขาดไหม ขาดไหม โอ้โห แต่ไม่รู้จะเห็นช็อตกัดหรือเปล่า ช็อตกัดมันมุมมืดครับ แต่ ตัวนี้ได้ไซส์ครับ เต็มปากนะครับ สองตะขอ เดี๋ยวย้ายกล้องก่อน ตัวนี้น่าจะเกือบโล ก็นี่นะฮะ เต็มปากเต็มคำครับ เนี่ย อ๋อ เมื่อกี้สองตะขอครับ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย ตอนนี้หลุดไปแล้ว ขนาดนะครับ ขนาดก็ค่อนข้างพอตัวเลยครับ น่าจะ 8 ขีดได้เนี่ย ยังไงอะ ดูแขนผมเอาแล้วกัน เนี่ยฮะ ฮะ ดูแขนผมเอาแล้วกัน โอเคครับ กับกบยางหรรษาของน้าบอมนะครับ สีเหลือง ขอบคุณครับ